สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งฮะ
อืม
กับรายการ Don to Run นะครับ
ดอนทูรันครับผม
วันนี้เรามาพร้อมกับรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่ครับ
ครับนั่นก็คือ
Hoka
มาร์ค
Mach X เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละจุดเลยกับรองเท้ารุ่นใหม่รุ่นนี้ฮะซึ่ง
อืม ครับ
หลายคนก็ยังไม่มีโอกาสได้ลองเพราะเป็นรุ่นใหม่ด้วยแต่ว่าแม้ว่าจะเป็นซีรีส์
อืม ใช่
Mach ที่เคยมีมาอยู่แล้ว
มีมาอืม
แต่ว่าตัวนี้แตกต่างออกไป พอสมควรผมต้องบอกเลย
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาตั้งแต่ first impression รวมไปถึงสเปคนะครับแล้วก็ความคิดเห็นของเราทั้งหมด
อืม อ่า feeling อะไรอย่างงี้อยากลองใส่แล้วเนี่ย
นะครับ โอเค ไป
ครับไป
ต้นก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวต้นลองก่อนเลย
ครับผม
จริงๆผมอะลองแล้ว เมื่อวานนี้
อืม
ลองหนักแล้วก็ เดี๋ยวลองต้นดูว่าคิดเหมือนกันไหมว่าเป็นยังไงความรู้สึกต่างๆ
เอาแบบคร่าวๆก่อนไกด์คร่าวๆว่าอันเนี้ยจะเป็น feel แบบประมาณไหน อ่า
ก็ feeling แบบใส่สบาย
อืม
ใส่ได้ทุกวัน
ครับ
แม้ว่าจะมีแผ่น Pebax แต่ว่า
อืม
ได้หมด
Pebax นี่ก็คือคาร์บอน
คาร์บอนผสมไนลอนมันจะนิ่มกว่าคาร์บอนแก๊กแก๊กอะ
อืม รู้สึกว่าเชือกนี่ แน่นมากเลยนะหมายถึงว่าเขาเรียกว่า
เชือก material แปลกใช่ไหม
เออไม่น่าหลุดง่าย
ทำจากรีไซเคิลด้วย เดี๋ยวไปลอง
ไม่น่าหลุดง่าย ไป
สู้ๆ
บ๊ายบายเหรอ
บ๊ายบายขี้เกียจ
โห นิ่มไหมเนี่ยตอนแรก ผมรู้สึกว่ามัน ตอนแรกคิดว่ามันจะหนักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันมีความ นุ่มมากๆเลย แล้วก็ มีแรงส่งนิดนึง เดี๋ยวเราลอง ดูว่าความเห็นผมกับพี่แจ็คเนี่ย จะเหมือนหรือต่างกันยังไงเดี๋ยวเราลองวิ่งช้าๆแล้วกันเนาะจะได้รู้บ้าง ก็ใช้ได้ ไม่ได้รู้สึก ต่างว่าแบบต้องใช้วิ่งเร็วหรือวิ่งช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวลองคุยกับพี่แจ็คดีกว่า ดีว่ะ
เออ
ตอนแรกคิดว่า มันจะหนักอะไรเงี้ย แบบว่าจากรูปทรงมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ราคาเลย
มาเป็นไง
ราคาเท่าไหร่
โอเคอ่ะเป็นไงบ้างเมื่อกี้
ดีกว่าที่คิดไว้คือ
อ่า
แว็บแรกอะ ผมคิดว่ามันหนัก
อืม
เพราะมันแบบ ทรงดูแบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่ามันนิ่มแล้วมันก็เบา
เออ อืม อืม
เบาระดับ หนึ่งเลยแล้วก็
อืม
คิดว่ามันจะเป็นแบบว่าแนว support อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่ใช่
อ่า
มันมีแรงส่งนิดๆแต่ว่าอาจจะไม่เยอะ
อืม
มาก คือเมื่อกี้ลองวิ่งทั้งแบบspeed ระดับหนึ่งแล้วก็แบบช้าหน่อย
อืม
ผมรู้สึกว่าถ้า speed อ่ะมันอาจจะกินแรงเรานิดนึงมันอาจจะเหมาะกับแบบ ที่วิ่งช้าลงมาหน่อย
อืม
ใช่ไหม แล้วก็กระชับ
อืม
เนาะ พื้น ยังไม่ได้ลองนอนฝนตกแต่คิดว่าไม่ลื่น
เออผมก็ว่าไม่ลื่นเหมือนกัน
มันหนึบมาก
Duration มันใช้ Duration อันเดิมก็ผมว่าไม่ลื่นเหมือนกันของ
ๆ
Rocket ไงผมว่าผมใช้ Rocket X วิ่งลุยฝนแล้วก็ไม่ได้ลื่น
ไม่ลื่น
อืม
ใช่แล้วก็ upper ในความรู้สึกส่วนตัวคือผมคิดว่ามันอาจจะหนาไปหน่อยแต่ก็ยังระบายนะมีความระบายอากาศอยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ใช่คร่าวๆ
อ่า
พี่แจ็คใส่มา
โอเค ผมลองเมื่อวานเมื่อคืนเนี้ย
กิโล20
นิดนึง <laughs> ไม่ ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งฮะ
แล้วเป็นไง
ก็ดีนะคือแบบว่าเกินกว่าที่คาดหวังเอาไว้ทีแรกก็คือแบบใส่แล้วก็ลองดูเท้าตัวเองนะแบบเหมือนโครงสร้างมันก็เป็น Mach เนาะดูในรูปแบบไม่ค่อย Mach เหมือน Mach 4 Mach 5อย่างเงี้ยโครงสร้างมันก็จะเป็นแบบ ยื่นๆอ้วนๆนิดนึงอะไรเงี้ยนี่ก็ยังมีความเป็นโครงสร้างนั้นแต่ว่ามันดูแบบเท่กว่านะอาจจะด้วยส้นมันด้วยก็ไม่รู้นะส้นมันสไตล์กับ
ใช่ ใช่
Rocket 1อ่ะ
คล้ายๆ
แบบประมาณนั้นคือจะดูแบบเท่ๆมินิมอลหน่อยนะแล้วก็ material หลายอย่างคล้ายๆกับ Mach เดิมแล้วก็ความระบายอากาศอะไรเงี้ย
ครับ
ก็โอเค ดีเลยอะแบบ แต่ว่ามันจะแน่น ในตัวเท้านิดนึงฮะเพราะว่ามันบุนวมฮะที่ความรู้สึกเมื่อกี้เนี้ยเหมือนกับ
ใช่แต่ความแน่นของผมเมื่อกี้คือผมอาจจะยังวิ่งไม่ได้แบบไม่ได้วิ่งนานแบบพี่เนาะมันก็จะเป็น
อืม
feeling แรกที่แบบแค่รู้สึกว่าหนา
อืมอืม
แต่ยังไม่รู้สึกว่าแน่นถ้าต้องอาจจะต้องลองวิ่งนานๆไม่เป็นใช่ไหม
แต่ว่าวิ่งยาวแล้วไม่อึดอัดนะ มันเหมือนมันขยับขยับนิดนึงอ่ะมันคลายตัวขึ้นแล้วมันก็แบบมันก็โอเคนะแบบ support
เขาเรียกว่า เข้ากับรูปเท้า
ประมาณนึงใช่ใช่ใช่
ปรับ
อ่ะอ่ะสเปคเลยแล้วกันจะได้รู้ว่าทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้กันเนาะ
แบบ คร่าวๆครับผม มาถึงที่ผมอยากรู้เลยก็คือสเปค
ครับ
คร่าวๆว่าเป็นยังไงบ้างครับไล่เรียงสำหรับรุ่นนี้
โอเค ครับ upper นะครับหน้าผ้าเนี่ยเป็น Jacquard Mesh เหมือนกับ Hoka Mach
ครับ
5 นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่เคยจับ Mach 5 ก็ Endorphin Speed 2 ใกล้เคียงกันนะครับ Magic Speed 2 ใกล้เคียงกันนะครับ
อืม อืม ครับ
พวกแบบที่มันทรงโครงสร้างไว้
อืม
ไม่ขยับง่ายๆเวลาใส่กับเท้านะครับแล้วก็ระบายอากาศได้ดี
อืม ใช่เวลาเมื่อ
แห้งเร็ว อันเนี้ยคือเป็น upper โปรดของผม
อืม อืมอืม
Jacquard นะครับ
ครับ
เนาะแล้วก็เชือกเนี่ยเป็นวัสดุรีไซเคิล
อืม
นะ ซึ่งแปลกเราจะไม่ค่อยเห็นแนวแบบ
อ่า
แนวนี้เท่าไหร่
ก็คือมันเป็นเหมือนกับ เป็นการถักเป็นการสานเนาะคล้ายๆแบบนั้นแต่ว่าตอนที่ผมใส่ลองเนี่ยคือมันมีความรู้สึกว่า แน่นมาก
เออ
มีความกระชับที่แบบว่าไม่หลุดง่ายๆอ่ะอืม
ใช่ใช่ใช่นะครับ แล้วก็มีลิ้นนะครับบุนวมนิดหน่อย
อ่า นวมก็คือจะช่วยเวลาเราจังหวะ toe off เท้าออกไปแล้วเชือกอ่ะมันจะกดบริเวณหน้าเท้าเนาะทีนี้มันก็มีบุนวมช่วยมันก็จะช่วยให้ไม่รู้สึกตรงนั้น
ครับ แล้วก็กระชับ
อืม
บนหลังเท้ามากขึ้นนะครับ ข้างในมีกึ่ง sock liner นิดๆนะครับ
อืม
อ๋อโอเค นี่ไฮไลท์หลักนะครับ ก็คือ midsole
มันมีสอ
นะครับ เป็นแบบ
งสีเนาะ
แซนด์วิช
อืม
นะครับถ้าอีกสีหนึ่งเห็นชัด
อืม
อันนี้ก็คือด้านบนนี่นะครับ เป็น PEBA คือ PEBA ที่เป็น Profile X อ่ะมีแค่ใน Rocket X
อืม
2 แต่เป็นทั้งก้อนแต่ใน
ครับ
Mach X อ่ะมีครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งบนเวลาสัมผัส
จะรู้สึกถึงอันนั้นก่อน
response กับเท้าเนี่ย มันก็จะมีความ smooth แล้วก็
อืม
แต่ยังดีดอยู่
อืม
นะครับ แล้วก็ตรงกลางสอดแทรกด้วย Pebax Plate นะ ครับ
P-back plate ก็คือเป็นแผ่นคาร์บอนที่ผสมกับไนลอน
ซึ่ง ใช่
อืม
มันก็จะมี flexible กว่าเดิมนิดหน่อยยืดหยุ่น
ก็คือ ไม่แข็งจนเกินไปเวลาวิ่งก็จะรู้สึกได้
ใช่เป็นมิตรกับเท้ามากกว่ากับเข่ามากกว่านะครับแล้วก็ด้านล่างเป็น
กับเท้า ครับ
EVA นะครับ
อืม
ที่เป็นสิ่งคลาสสิกของ HOKA นะครับ
อืม
แทบจะทุกรุ่น
เกือบทุกรุ่นจะมีโฟมก็คือเป็นการผสมกันระหว่าง2โฟมอยู่ในอันนึงแล้วตรงกลางก็ยังมีแผ่น
นะครับ ใช่ Pebax
P-back ด้วย
ครับผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะ Mach ฮะที่
อืม
ขึ้นชื่อลือชาเหลือเกินเรื่องความพังเร็วของพื้นฮะเพราะไม่มี
อืม
outsole
ครับ
ไม่มีแผ่นเนี่ยยางรองสุดท้ายของรองเท้านะครับ Mach X
ก็คือ สี เขียวๆเนี่ยนะเนาะคือเอาโซอืม
Mach X ใส่ outsole เข้ามาแล้วเป็น Durabation ก็คือสไตล์ของ
อืม
Rocket X
อืม
2 นะครับ
อืม
คือทนทำไมผมถึงพูดว่าทนได้ เพราะว่าหลายยี่ห้อก็มี outsole แต่ว่าเวลาผมใส่สักครั้งหนึ่งแล้ววิ่งยาวอ่ะก็รู้แล้วว่ายี่ห้อไหนรุ่นไหน
อืม
ทนไม่ทน
อืมอืม
นะครับ มีการแบบสะกิด ออกไปอะไรยังไงนะครับ แต่ตัวเนี้ย
ครับ
ลงโอเคเลยทนด้วยและไม่หนาจนเกินไป คือถ้ามันหนาจนเกินไปบางยี่ห้อบางรุ่น มันจะสะเทือนเท้า
แล้วก็ทำให้เพิ่มน้ำหนักด้วยไหม
ใช่นะครับ นะโอเคเนี่ยแหละทำให้ Mach X เนี่ย เป็นสิ่งใหม่นะครับ ผม เคยนึกออกก็คือที่มีโฟม 2 ชั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแค่ Carbon X
อ่าครับ
ซึ่งชั้นล่างก็จะบางนิดเดียวแต่เป็นทั้งอันอะไรเงี้ยนี่ก็คือแบบเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ อันที่เป็น Pebax plate เนี่ยนี่คือรุ่นแรก ที่เป็น Pebax
ที่มีการใส่แผ่นนี้เข้ามา
ใช่แต่ก่อนมันเป็นคาร์บอน หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Rocket Carbon X
ใช่ใช่ คาร์บอนหมดเลย หรือเป็นโฟมอย่างเดียวไปเลย
Tecton ใช่นะครับ รุ่นแรกที่เป็น Pebax นะครับ โดยรวมแล้วนะครับสำหรับ Hoka Mach X
ครับ
ผมบอกเลยว่า เป็นสิ่งใหม่ที่ค่อนข้าง work มาก ๆน่าสนใจใครที่แบบรู้สึกลังเลนะครับ
ครับ
ผมคิดว่า work นะ
ใช่
ถ้าต้น
ผมลองเมื่อกี้คือเป็น feeling แรกเนาะมันก็ สวมใส่ง่ายคำว่าง่ายหมายถึงไม่ใช่ว่าเราใส่ง่ายคือหมายถึงว่าเราไม่ต้องปรับตัวอะไรมากกับการใส่คู่นี้และสามารถใส่วิ่งได้ทั้งแบบความเร็ว
ใช่
กลางลงไปจนถึงแบบว่า easy recovery ได้เลยโดยที่แบบ
ใช่
ไม่เป็นภาระของเท้าเราอะเนาะด้วยสเปคหลายๆอย่างที่พี่แจ็คพูดไปแล้วก็ด้วยพื้นที่ปรับใหม่เนาะแล้วก็มีโฟมการสอดไส้สองอันนู้นนี่นั่นมันทำให้รองเท้าเนี้ย ค่อนข้างครบเครื่อง ครับ
นะครับ โอเคสำหรับผมแล้วนะครับ Hoka Mach X เนี่ย เป็นรองเท้าในสไตล์แบบที่ต้นว่าคือคู่เดียวเนี่ยจบ
จบ
นะครับ ไม่ว่าจะวิ่ง เร็ววิ่งช้า หรือว่าใส่เที่ยว
ใส่เที่ยวใส่เดินใส่เขาเรียกว่าใส่
casual
ใช่
มันหล่อเอาง่ายๆหน้าตามันหล่อนะครับ ถือเป็นรองเท้าที่ครบเครื่องในคู่เดียวจบ ใครที่กำลังมองหารองเท้า ที่ทำได้หลากหลายหรือว่าไม่อยากซื้อหลายคู่นะครับ แล้วใส่ง่ายมีสเปค
ครับ
มีฟังก์ชันที่ สูงกว่ารองเท้าปกติ กว่าพวกกลุ่มรองเท้า support หรือว่ากลุ่ม stability
ครับ
นะครับ Mach X ถือว่าเป็นรองเท้าที่ตอบโจทย์มาก และด้วย
ใช่
drop 5 ที่มีความเป็นมิตรกับเท้าประมาณนึงนะครับ
เท้า
อีกอย่างหนึ่งคือทรง Early Stage Meta Rocker ก็คือไม่เทมากอันไหนที่มัน
ใช่
rocker จัดมันคือแบบ
ก็คือเราก็คือโค้งจัดๆอย่างนี้
เหยียบ ปุ๊บไปเลยเหยียบปุ๊บไปเลยนะครับเนี่ยคือตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากในสิ่งที่เป็นคู่เดียวจบนะครับ
ใช่ใช่
และเป็นสิ่งใหม่ด้วยที่ผมรู้สึกว่าโอเคว่ะสำหรับ
ใช่ ครับ
Hoka นะมาได้ถูกทางแล้วนะ
ก็คือเรียกว่าว้าวอ่ะครับผมลองใส่ feeling แรกก็คือจะรู้สึกว่ามันมีความแปลกใหม่ขึ้นมา ครับผม
ยิ่งใครที่เป็นแฟนของ Mach อยู่แล้วนะครับตัวเนี้ยคือใส่สบายกว่า Mach ปกติอีกทั้งที่มีแผ่น
ใช่ใช่
นะสำหรับผมนะ
คือไม่ได้รู้สึกถึงว่าแผ่นเป็นภาระของเท้าหรือเป็นอุปสรรคอะไรเลย
โอเคพูดมาตั้งยืดยาวนะครับราคา
อยู่ที่
6,990 บาทนะครับ
คุ้มค่านะครับ
ถามว่าคุ้มค่าไหมส่วนตัวผมว่าถ้าใส่เป็นรองเท้าคู่เดียวเลือกเพียงหนึ่งคู่คุ้มค่า
ใช่
นะครับแต่ถ้าใส่ซ้อมแล้วเอาอีกคู่หนึ่งไปแข่งก็อาจจะ
เป็นทางเลือก
เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับถ้าไม่ได้ติดเรื่อง budget
ครับผม
นะครับโอเคซื้อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็จะมีออนไลน์ Shopee Lazada แล้วก็เว็บไซต์ bananarun.com ครับผมแล้วก็ถ้าเป็นสาขาก็จะมีที่สาขาสวนลุมกับสาขาศูนย์สิริกิติ์
ครับผม
เข้ามาลองได้สอบถามได้ทุกอย่างครับผมยินดีตอบครับผม
ผู้ชาย2สีผู้หญิง1สีนะครับฝากด้วยครับกับรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Hoka
Hoka Mach X
ครับผม